มาดูโปรเจกต์อันหนึ่งของอีลอน มัสก์ค่ะ ไม่ใช่โปรเจกต์ที่เกี่ยวกับบิตคอยหรืออะไรนะ มันเป็นโปรเจกต์ที่เขาสร้างระบบอุโมงค์ค่ะ เป็นอุโมงค์ขนส่งรถใต้ลาสเวกัส นี่คือบริษัท Boring Company ของอีลอน มัสก์ได้รับอนุมัติจากหน่วยงานท้องถิ่นแล้วนะ ให้เดินหน้าสร้างระบบเครือข่ายอุโมงค์รถยนต์ ภายใต้นครลาสเวกัสได้ อุโมงค์นี้มีชื่อเรียกว่า Vegas Loop ค่ะ จะเป็นระบบที่ช่วยให้ผู้โดยสารเรียกใช้บริการรถของเทสลาสามารถเดินทางไปยังสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆทั่วเวกัสได้อย่างรวดเร็วผ่านระบบอุโมงค์นี้ ยกตัวอย่างเช่น ลาสเวกัสสตริปซึ่งเป็นสนามฟุตบอลแห่งใหม่ของเมือง หรือจะไปศูนย์จัดงานประชุม Las Vegas Convention Center ก็ไปได้ หรือจะไปสนามบิน McCarran International Airport ก็ไปได้รวดเร็ว อีลอน มัสก์มีวัตถุประสงค์หลักในการสร้างระบบอุโมงค์ช่วยขนส่งรถยนต์ใต้นครลาสเวกัสอย่างเต็มรูปแบบเลยนะ เขาคือสร้างแบบเต็มรูปแบบเลยเห็นปะเห็นปะนี่มีโครงข่ายแบบนี้ด้วย จุดมุ่งหมายของเขาใกล้จะเป็นจริงแล้วในตอนนี้ค่ะคุณแม็กคะ
ครับผม ระบบอุโมงค์ที่ได้รับการอนุมัตินะครับยาวประมาณ 47 กิโลเมตรแล้วก็มี 51 สถานีก็เรียกว่าเชื่อมโยงโรงแรมและสถานที่สำคัญต่างๆเข้าด้วยกันตลอดเส้นทาง ระหว่างการเดินทางเนี่ยจะมีตั้งแต่ Allegiant Stadium นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเนวาดาลาสเวกัสก็มีการเชื่อมโยงกันเนี่ยคิดว่าจากการคำนวณเบื้องต้นเนี่ยน่าจะสามารถขนถ่าย ผู้คนได้ 57,000 คนต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็
อืม
Boring Company จะเป็นการลงทุนเองทั้งหมดรัฐไม่ต้องลงทุนเลย แล้วก็มีแผนจะขอให้โรงแรมหรือคาสิโนหรือแหล่งธุรกิจอื่นๆเนี่ยที่มีอุโมงค์ตัดผ่านพื้นที่เนี่ยร่วมลงทุนสร้างอุโมงค์นี้ด้วยก็เป็นเรียกว่าขนส่งมวลชนแบบใหม่แล้วกันที่ unique มากๆก็คือต้องเป็นแบบเหมือนสำหรับใช้เทสลาเท่านั้นนะครับแบบในการเดินทางก็น่าสนใจแล้วก็เวลามันอยู่ในอุโมงค์แบบนี้เนี่ยมันก็คงควบคุมง่ายแล้วก็อาจจะไม่ต้องมีคนขับเลยก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ Boring Company ก็ได้สร้างระบบอุโมงค์ขนาดเล็กไปแล้วนะครับภายใต้ศูนย์ประชุม Las Vegas Convention Center เรียกใช้ชื่อเรียกว่า Tesla in Tunnels นะครับก็คือ มีระยะประมาณ 1.3 กิโลเมตรแล้วก็เปิดบริการไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็คือเวลาศูนย์การประชุมเนี่ยมันใหญ่มากๆแบบเดินทางมันต้องเดินไกลใช่ไหมครับพี่ก็อาจจะเหมือนคล้ายๆเป็น
อืม
shuttle train อยู่ในสนามบินอะไรอย่างเงี้ยก็ลักษณะผมว่าห่างกันไม่เยอะเลยครับก็เป็นสไตล์นั้นเลยก็จะทำให้เรียกว่าระยะยาวเนี่ยมีการเดินทางที่มันหลากหลายมากขึ้น ใน บ้านแบบในโลกของเราแล้วกันเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันก็ต่างออกไปเยอะพอสมควรครับผมก็ไม่ต้องขับละ
แต่ว่า ใช่
อยู่แค่
คุณแม็กคะดิฉันฟังดูนะคุณแม็กที่คุณแม็กเล่าเมื่อกี้ก็คือว่า อีลอน มัสก์เขาลงทุนเอง100%ใช่ไหมไม่เกี่ยวกับรัฐบาลเลยแล้วเขาจะหารายได้จากอะไรอะคะรายได้
ผมว่าพวกนี้ traffic มันไปเนี่ยก็คงมีหลากหลายนะครับอย่างระบบขนส่งมวลชนส่วนใหญ่ก็คงทำให้พื้นที่มันเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นอาจจะเกิดรายได้จากร้านค้าต่างๆก็เกิดได้หรือว่า
อืม
จริงๆเขาก็อาจจะบอกว่าเก็บตังค์หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับการเดินทางเราก็ไม่มีรายละเอียดก็อาจจะทำได้แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้แน่นอนก็คือตอนนี้เทสลาก็เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงมากๆแล้วก็มีเงิน
อ๋อ
จริงๆเขาลงทุนบิตคอยน์ไปเนี่ยกำไร 1.5 พันล้าน US ดอลลาร์นะพี่ทุนเขาประมาณ 38,000 ตอนนี้ไป
อืม
65,000 66,000 เงินเหลือเฟือเลยครับตอนนี้ก็คือเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะพยายาม
อืม
invest หลายอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยน การเดินทางให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ในที่สุดครับผม
อืมคุณอ้อเบนบอกว่าปั่นบิตคอยน์แหมไม่ใช่ขนาดนั้น <chuckles> คุณบิ๊ก CKY คุณบิ๊ก CKY บอกว่าน่าสนใจตรงที่ทำยังไงให้ไม่ไปรถติดตรงทางออกทีแรกดิฉันก็สงสัยแบบนี้ค่ะคุณบิ๊ก CKY แต่เขาบอกว่ารถจะไม่ติดตรงทางออกเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนว่าเขาจะไประบบรางใช่ไหมจะปบระบบรางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะมี traffic ของมันที่ค่อยๆไปมันไม่เหมือน คนขับที่จะแบบว่าค่อยๆไปค่อยๆไปดิฉันว่าเขาเนี่ยจะไปด้วยความเร็วสม่ำเสมอเนาะคุณแม็กใช่ไหมอย่างเงี้ย
พี่ตามันมีอีกมุมหนึ่งก็คือเขาคงจะใช้เหมือนบริหารจัดการหลบกันได้เหมือนรถไฟอะครับไอ้แท่นตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญคือผมนึกออกแล้วว่าหาตังค์ยังไงก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ขายรถเทสลาพี่ รถเทสลากลายเป็นว่า
เออ
นี่ก็คือรถเทสลามันจะไม่มีลักษณะเป็นรถอย่างเดียวมันจะเป็นลักษณะเอามาใช้ระบบพวกนี้ได้แต่รถอื่นมันไม่ได้ไง
เออ อืมอื
มันก็
ม
คือเขาได้ตังค์จากเทสลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือใครอยากจะใช้อุโมงค์เนี้ยก็ต้องซื้อ
ซึ่ง
Tesla อย่างงี้เหรอคุณแม็ก
อะไรประมาณนั้นนะครับผมเดาว่านะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะขนาดนั้นไหมนะครับ
ประมาณนั้นเปล่า อ๋อ เออๆๆ
แต่
เออๆเดี๋ยว
ถ้าขนาดนั้นผมก็ต้องตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วรัฐเขาให้ขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงก็ต้องรอติดตามดูครับ
อืม ค่ะก็คือข่าวคง
รายละเอียดมีไม่เยอะครับใช่
เออข่าวคงจะออกมาเรื่อยๆอะนะแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยที่เขาสร้างคือว่าสร้างที่ลาสเวกัสนะคะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยแต่ละรัฐแต่ละรัฐเขาก็มีกฎหมายของเขาใช่เปล่ามันก็อาจจะเป็นกฎหมายของลาสเวกัสนะคะ